เบิ่งแต่ตอนเฮ็ดงานมาเบิ่งตอนกินนะครับบัดนี้ เดี๋ยวมาดูตอนกินกันบ้างครับทีมงานฟ้าบันดาล
พร้อมแล้วเขาตั้งเนาะ
ก็เป็นประเภท เติมพลังก่อนลุย หุ่นก็มีแต่ ล่ำบึกกันทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนพลรถขุดหรือว่า แนวร่วมสายบรรทุก แซ่บบ่ไอ้เมฆ
มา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 
เมนูหยังนี่
ทอดไข่กับผัดหมูผัดกาด
ผัดหมูใส่ กะหล่ำ
กะหล่ำ
ไข่เจียว
เอ้ยเอ้ยมันขึ้นเป็นอยู่
ไอ้เจ้าเหงา
จำเป็นยังดอก
ของไงแล้ว เป็นตาปืนของไง
บ่
มันนั่งกระทาทายมาเลยว่ะ
จากเขานะอะไรคืออะไร
มากินข้าวแม่พ่อใหญ่เออหนาผู้นั้นผู้นี้แท้ ว่า ก็ไม่ต้องสืบนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไง ใส่รองเท้าบูทเดินนี่ก็มันก็สุดยอด
เขาเรียกจบรับสูตรนะ
แมน ถ้าบูทได้ออกงานก็ถือว่าเละตุ้มเปะ
เรียกฟิสิกส์
โอ้ซ้ำใหญ่เลยตัวทางนั้น ปลาจอไปแล้วปลาจอ แล้วกินข้าวหรือเปล่า กินข้าวแล้วไปก่อนเลยครับ นี่อย่างนั้น คือได้ห่อตีนใหม่
เฮ้ยกับเบิ้งพื้นที่เนี่ย
<laughs>
เหยียบน้ำกลางนี่มันทอดเลยวะ
อันนี้ห่อกันขี้ตมเป็นบ่ นี่ เสียสมชาย ผู้ที่หนุ่มที่สุดในทีม แต่บ่ กินหลายๆเด้อ เดี๋ยวตัวไผว่าเบื้องหน้าก่อนตัวไผมืนอีกมื้อนี้ เมื่อวานอยู่อะตอมขึ้นต้นตาลมา 2-3 รอบอ่ะ
เบาแล้วไปลงก่อนลงเลย
ไปกินหอมไปก่อน
จะดู สภาพพื้นที่สักนิดหนึ่งนี่ครับ ฝนตก
ยางเขาก็ใส่เกลือน้ำแต่ดอก
ฝนตกก่อนหน้านี้
เหยียบกินตรงว่านะ
ฝนตกในยามค่ำคืนนี่เช้ามาก็เป็นอย่างนี้
เจ้าบ่ต้องโกนหนวดคือแต่ก่อนด้วยพญาสงสัย
นี่ก็จะหา
เอาผ่าน
ถุง
มามัดเลยคือซุ่มอาบังแขกมันเต็มนะ
เป็นรองเท้า
ล่างอยู่มันแต่เช้ามานี่แปดรอบเลยนี่ ปาดเด้เลย ห่อนแต่ว่า เด็กบ้านโคก
พัดลมเหรอ
โอ้แรงอะ
รถจอดใน
อยากเห็นควนเนาะ
จอดอยู่ใน
ใจครับ
เรียบร้อยครับ อิ่มแล้วครับ เดินตามกันไปแล้ว <laughs> ต่อไปก็คงจะไปดูเส้นทางแหละ ว่าจะลุยได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปมันกันนะครับ รับประกันความมันวันนี้ เดือดแน่นอน ทีมงานฟ้าบันดาล